มานาน คำชื่น วันกลางคืน เดียวโศกา น่าจะได้เจอ คิดถึงเธอ เพ้อและอาวรณ์ แอมงอน ลอง ปองจงเงีย ไปแลเลี้ยวจากบ้านนา ที่เองลอยเจ้า เดือนปีไม่เห็นหน้าน้อง อันละนานวลนา น้ำตา สาวงามงามเจ้าเอ๋ย เลเลเล เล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  เล เมื่อนาน กลางวันกลางคืน เที่ยวโศกา เน็ตรักน้ำได้เจอ เขาคิดถึงเธอ ใหญ่พำเพอและอาวรณ์ แม่งามงอน เย้ามอง ที่คำน้อง เออเดียว ให้แลเลี้ยวเข้าบ้านนา วินเจอลอยเจ้า แม่เงาใจ ฟ้าทั้งเดือนปีบ่เห็นหน้าน้อง ห่างเดือน อันละนานอนนา เจ้าเออสาวงามคำเจ้า เออ ครับกลับสู่รายการครับอีกช่วงหนึ่งของรายการนะฮะขอบคุณมิตรรักญาติเพลงนะครับที่แนะนำผลงานเพลงเพราะๆเข้ามานะครับ สาวตางามนะฮะจากการแนะนำของสาวใต้ใจดีนะครับนะเป็นบทเพลงที่เพราะๆบทเพลงหนึ่ง พิรักพิษณุโลกนะครับเป็นการแนะนำของพี่มนัสสวนฝรั่งนะครับ น้ำตาเทียนคุณอมพรบ้านแพ้วนะครับยังคอยจากบ้านเนียง นะครับนะวันนี้ยังไม่เห็นน้องอมพรเกิดเกตเลย <laughs> แต่อมพรบ้านแพ้วมาแล้วขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณพี่สุนทรีนะฮะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับนะคุณพี่อู๊ด คุณพิมพาจากขอนแก่นด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรายการคุณศรีวรรณนะฮะจากภูเก็ตด้วย นะครับนะ คุณจิรชาคุณสมคิดอาจารย์คมก็เข้ามาด้วยนะที่ขาดไม่ได้คุณวุฒิชัยจากอเมริกาด้วยนะครับนะอุตส่าห์นะรับฟังทางเฟซบุ๊กไลฟ์ของทางสถานีนะทางดีเจก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรายการของทางสถานีนะที่ขาดไม่ได้เลยผู้ให้การสนับสนุนรายการ ขอขอบคุณนะฮะท่านวิสูตรธรรมวิพลนะประธานกตลของสภ.สามพราน ท่านสจฐานิตนะฮะสจทวีปกลิ่นถนอมนะครับสจอำเภอสามพรานเขตหนึ่งท่านกำนันสาโรจน์กุทองกำนันตำบลคลองใหม่ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอสามพรานนะครับ กำนันศิริรักษ์พันทองกำนันตำบลหอมเกตนะฮะที่ให้การสนับสนุนข่าวต้นชั่วโมงของทางสถานี ขอขอบคุณฮะพอสามพรานกุดคารถยนต์คุณภาพเกรด เอ นะครับมีให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันนะครับมีสองสาขาสาขาตรงข้ามโลตัสสามพราน และข้างๆโลตัสสามพรานนะครับโทรศัพท์สอบถามมาได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์ เอ่อ สาม สี่ สอง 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 สาม ศูนย์ ศูนย์ขอขอบคุณนะร้านทองแม่สมัยนะครับร้านทองที่เก่าแก่ที่สุดของสามพราน ขอบคุณเพชรการแว่นนะครับตรวจวัดสายตาประกอบแว่นโดยช่างผู้ชำนาญงานมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ พี ดี เค Engineering and Design ช่างยูนคุณกันตวัฒน์พลเทพ น้ำดื่มตาทิพย์จินดาน้ำดื่มเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับนะม่านทิพย์สามพรานอยู่เชิงสะพานโพแก้วนี่เองนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับและก็สามพรานท่าทรายของลูกชายท่านนายกอเนกน้อยพิทักษ์นะฮะที่ให้การสนับสนุนรายการต่างของทางสถานีนะก็ช่วยอุดหนุนนะครับผู้ให้การสนับสนุนรายการด้วยนะครับนะถ้ามาสามพรานนะถ้าอยู่ไกลๆ <laughs> ถามหาได้โดยเฉพาะนะ เอ่อครัวนะฮะ ครัวอุ้มดาวเนี่ยฮะร้านอุ้มดาวใกล้ๆสถานีนะฮะนะถ้า ไม่มีโควิดนี่นะเปิดถึงสี่ทุ่มเลยแหละ <laughs> พอมีโควิดก็ประมาณ สองทุ่มสามทุ่มนะฮะนะก็เป็นร้านอาหารที่อร่อย นะที่สามพรานนะครับ ฟังบทเพลงในช่วงที่สองต่อดีกว่าแนะนำมาจากคุณพี่ศรีวรรณนะครับจากภูเก็ตนะฮะผู้ชนะสิบทิศนะครับนะให้ ให้พี่พิมพาที่ขอนแก่นฟังด้วยนะ เออพี่ประยงแสนอุบลฮะจากสกลนครนะฮะวันนี้แนะนำผลงานเพลงอีรูปตุบป่องนะ นะของไวยพจน์เพชรสุพรรณนะครับพี่อุ๊ดพี่อุ๊ดจากลำปางนะฮะประธานศิษย์เก่าลำปาง เอ็ม พี อี บอกว่าอยากจะฟังเพลงหนุ่มลำปางตามเมียนะครับ <laughs> โอ้โห ไปตามเมียที่ไหนดีพี่อุ๊ดนะแล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวมอบบทเพลงเพราะๆให้ป้าหมวยวินเลดนะฮะป้าหมวยวินเลดเอ้ยดรเอิบนะฮะที่ขอเพลงผมมานะครับมนรักสกลนครและก็มอบให้กับญาติเพลงได้ฟังด้วยเช่นเดียวกันเชิญรับฟังครับ ฟ้าลัว ยาวดี คืนนี้ มีแต่ดาว เต็มแสงแวววาว นาสว่างสวย เสียงคือ ยาวดีคืนนี้ข้าเปลี่ยวใจ เน็บหนาว สวงใน ในข้าเศร้าวิญญา ข้ามาทำศึก ลำเค็ญ เมื่อยแสนยากเย็น ไม่เว้นว่างเปล่า เพื่อสักเช้า ต้องกูถึงจะตายจะอยู่ขอเชิดชูมังตา ใจข้าโม รักต่อกัน ทันทรากุสุมา ยอดชูรักเจ้าเพียงเอ็นดูให้เชิดชูเมืองแด ไป ลบอยู่แห่งไหน ใจ นี้ยังถึง แม่ เคยเรารมชมแม่ ข้า จะ มาเมืองแปร แทนเตียวเปล่า ไม่มี แต่เงาข้าเศร้า เย็น หัวใจแข็งขา อนาจใจไม่ไหว เจ็บใจ คนรัก โดนแรงก็ ข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย ให้เขาหรือชาย จะให้เขาหรือชาย น้ำชื่อกู ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ชนะสิบทิศ ผู้ชนะ สิบ ทิศเอง บอกแล้วบ่ฟัง บ่ฟังที่มานั่งขวัญอ่อน อายสอน ในตอนที่เราจากนา ในทางให้ค่อย ค่อยสิไปเป็นดาราเล่นจะดังในเมืองฟ้า เศร้าๆอย่าสิมา ห้ามคอย บอกแล้วบอกฟัง บอกฟังจังแม่นั่งร้องไห้ ฟังไฟพลาดแล้วจังไงจึงนั่งตาลอย ว่าสิเป็น ดาวเด่นเหมือนเส้นเลื่อนลอย เกี่ย มือสอย ดูแม่สาวน้อยสมาจ้อยแท้เด ไปเป็น เทพีที่แสนประหลาดเป็นยังจึงงุมบาทความพิศวาสมาทำให้เพ การดีๆแบบนี้ไปให้เขาเฮ นอนเป ฮักแท้เด้ลูกบ่มีพอ น้องกับใครมา ไอ้ว่าจังใด ยังไม่อีรอ บอกว่าตัวงามรูปหล่อ ให้พอ แล้วก็มาหล่อเมตตาจากแม่ เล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  เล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  นี่เธอเป็น เทพีที่แสนตันมาน <laughs> สวัสดี
อยู่บ้านดีๆกลับหนีไปให้เขาเฮเดี๋ยวก็ต้องปล่อยลูก
นอนเป
สมาคาแท้เดลูกบ่มีพอ
ดุกปูปอง ไปท้องกับใครมา เป็นดารา ว่าจังใดสิได้ดีรอ เขาสยามราตัวงามรูปหล่อเขาสิหม่ำจะจนให้พอ และก็มาหล่อเมตตาจากแม่